สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา พิรมภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของการปราบโรงงานผิดกฎหมายเถื่อนนะคะ มีการเร่งในการที่จะบริหารจัดการในส่วนของกากอุตสาหกรรมทั้งระบบอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ โดยทางด้านนางสาวทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์หัวหน้าคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ก็กล่าวว่าตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ได้สั่งการลงพื้นที่บริษัท ที แอนด์ ที Waste Management สองพันสิบเจ็ด จำกัด อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายอำเภอศรีมหาโพธิ์เข้าร่วมตรวจสอบ ซึ่งประชาชนในพื้นที่ค่ะก็ได้ผลกระทบจากมลพิษอุตสาหกรรม โดยบริษัทประกอบกิจการทำเชื้อเพลิงทดแทน สกัดโลหะมีค่าจากน้ำยาชุบโลหะ อบกากตะกอนที่มีโลหะมีค่า บดย่อยชิ้นส่วนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นำกรดและด่างที่ใช้แล้วมาผ่านกรรมวิธีทางอุตสาหกรรม เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ทำเชื้อเพลิงผสมซ่อม และล้างบรรจุภัณฑ์ พร้อมหล่อทองแดงจากกากตะกอนของเสียที่มีทองแดงเป็นส่วนประกอบ คัดแยกวัสดุที่ไม่ใช้แล้วที่ไม่เป็นของเสียอันตราย โดยทางด้านกรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ก็ได้มีคำสั่งปิดโรงงานของบริษัท และเพิกถอนใบอนุญาตดังกล่าวแล้ว ซึ่งทางโรงงานก็ได้ฝ่าฝืนคำสั่ง และยังคงประกอบกิจการอยู่ จึงได้ขอหมายค้นจากศาลจังหวัดปราจีนบุรีเข้าตรวจสอบภายในโรงงาน ผลตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกลุ่มวิศวกรชาวจีนผู้ดูแลโรงงานดำเนินคดีหนึ่งราย และคนงานต่างด้าวสี่ราย รวมทั้งพบความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง ข้อหาตั้งโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาต สอง ข้อหาประกอบกิจการโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาต สาม ข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งปิดโรงงานนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าตรวจสอบสิ่งที่ยึดและอายัดไว้ในทุกอาคาร พบว่ามีการสูญหายและมีการเคลื่อนย้ายสิ่งของออกไปนอกพื้นที่ จึงได้ดำเนินการเอาผิดเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง ความผิดข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานตามมาตรา ห้าสิบหก พรบโรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สอง ความผิดข้อหาทำลายหรือเคลื่อนย้ายของกลางที่ยึดอายัดตามมาตรา หนึ่งสี่หนึ่ง และมาตรา หนึ่งสี่สอง แห่งประมวลกฎหมายอาญา สาม เจ้าหน้าที่ดำเนินการนำตัวอย่างวัตถุดิบหรือสิ่งของต่างๆภายในอาคารมาทดสอบพบเป็นวัตถุอันตรายและไม่มีใบอนุญาตครอบครองวัตถุอันตรายชนิดที่สามและเป็นความผิดซึ่งหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจจับได้ทันทีเป็นเหตุให้จับวิศวกรชาวจีนดำเนินคดีและดำเนินคดีกับกรรมการบริษัทและผู้มีส่วนรู้เห็นและการกระทำความผิดอย่างถึงที่สุดค่ะ ในส่วนของรัฐมนตรีเอกนัฏเองนะคะก็ได้มีการเน้นย้ำถึงนโยบายการปฏิรูปอุตสาหกรรมการจัดการกากสารพิษที่ทำร้ายชีวิตประชาชนโดยปรับการบริหารจัดการกากอุตสาหกรรมทั้งระบบเพื่อคืนน้ำสะอาดอากาศบริสุทธิ์ให้ประชาชนโดยการแก้ไขกฎหมายเพื่อส่งเสริมให้เกิดความยั่งยืนการเพิ่มโทษอาญาเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนและชุมชนโดยรอบทั้งนี้กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะก็ได้อยู่ระหว่างการดำเนินการร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการจัดการกากอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเพื่อยกระดับการจัดการกับผู้กระทำผิดต่อไปค่ะ นั่นก็คือในส่วนของการสั่งนะคะปรับโรงงานที่ทำผิดกฎหมายเถื่อนแล้วก็มีการเร่งย้ำนะคะในการบริหารจัดการกากอุตสาหกรรมทั้งระบบอย่างเป็นรูปธรรมด้วยค่ะ และเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของการเสนอร่างพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะโดยจะได้มีการคุ้มครองผู้ซื้อที่ดินจัดสรรตั้งนิติบุคคลดูแลบ้านง่ายขึ้นโดยใช้เสียงครึ่งหนึ่งของคนที่ซื้อที่ดินจัดสรรค่ะจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีในการเสนอร่างพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินโดยมีหลักการและเหตุผลนะคะก็คือหลักการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เหตุผลโดยที่พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บังคับใช้มาเป็นเวลานานสมควรปรับปรุงบทบัญญัติบางประการได้แก่องค์ประกอบของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดการดำเนินการเกี่ยวกับการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคของผู้จัดสรรที่ดินการจัดเก็บค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและการจัดการสาธารณูปโภคของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร รวมทั้งอัตราโทษของผู้ฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการคณะอนุกรรมการหรือผู้ซึ่งคณะกรรมการมอบหมายตามมาตรา ห้าสิบสอง เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการในปัจจุบันจึงจำเป็นที่จะต้องมีการตราพระราชบัญญัตินี้โดยทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะก็บอกว่าสำหรับสาระสำคัญนะคะของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขมาตรการในการคุ้มครองผู้ซื้อที่ดินจัดสรรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่ากรณีผู้จัดสรรจะไม่ดูแลบำรุงรักษาสาธารณูปโภค ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรก็สามารถที่จะรวมตัวกันจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเพื่อรับสาธารณูปโภคมาดูแลแทนผู้จัดสรรได้หรือเมื่อผู้ซื้อที่ดินจัดสรรตั้งนิติบุคคลแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าจัดทำหรือค่าบำรุงรักษาสาธารณูปโภคจากผู้จัดสรรที่ดินหรือธนาคารหรือสถาบันการเงินซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันได้และกรณีจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรไม่ได้ก็สามารถอุทิศสาธารณูปโภคให้กับท้องถิ่นเข้ามาดูแลได้ซึ่งเป็นประเด็นหลักนะคะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะก็บอกว่าประเด็นเพิ่มเติมในร่างที่ขอแก้ไขนะคะก็คือเรื่องแรกการเพิ่มผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร่วมเป็นคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดด้วยสอง เพิ่มการเรียกเก็บค่าส่วนกลางให้สามารถจัดเก็บได้ทั้งรายเดือนหรือตามกำหนดในข้อบังคับค่ะ สาม เพิ่มบทลงโทษผู้จัดสรรที่ดินฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการให้มีโทษปรับสูงขึ้นจากวันละ หนึ่งพัน บาทเป็นวันละ สองพัน บาทค่ะ และการเปลี่ยนวิธีการประกาศยกเลิกการจัดสรรที่ดินจากการประกาศในหนังสือพิมพ์และเป็นการประกาศทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของกรมที่ดินนี่คือเหตุผลสำคัญนะคะที่วันนี้คณะรัฐมนตรีขอเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อทำการพิจารณาต่อไปค่ะ และขณะที่ในช่วงท้ายค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็กล่าวว่าต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะที่มีการอภิปรายและมีข้อเสนอแนะและข้อห่วงใยจากที่ฟังส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะคะแล้วก็มีข้อสังเกตเรื่องการตั้งนิติบุคคลซึ่งนำไปสู่การเป็นนิติบุคคลในการบริหารงานดูแลเรื่องความสุขของประชาชนในบ้านจัดสรรซึ่งกฎหมายฉบับนี้ค่ะก็เป็นกฎหมายซึ่งมีวัตถุประสงค์เรื่องการแก้ไขมาตรการคุ้มครองผู้ซื้อที่ดินจัดสรรอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องการตั้งนิติบุคคลซึ่งก่อนนี้นะคะจะตั้งเนี่ยก็จะต้องใช้คนที่อยู่ในหมู่บ้านครึ่งหนึ่งของโครงการแต่ในร่างฉบับนี้เราใช้เพียงครึ่งหนึ่งของคนที่ซื้อที่ดินจัดสรรในโครงการสมมุติว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยซื้อเพียงสามรายเพียงสองรายค่ะก็สามารถตั้งนิติบุคคลได้ต่อไปนี้ถ้าท่านให้ความกรุณานะคะกฎหมายผ่านไปก็จะทำการตั้งนิติบุคคลเพื่อบริหารจัดการบ้านจัดสรรและข้อบังคับต่างๆตามความต้องการของนิติบุคคลก็จะเป็นการง่ายขึ้นนะคะในการนำไปสู่การแก้ไขปัญหาบ้านจัดสรรอย่างเป็นรูปธรรมด้วยค่ะนั่นก็คือในส่วนของการร่างเสนอร่างนะคะพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินเพื่อที่ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะได้มีการจัดฝึกซ้อมแผนระงับเหตุฉุกเฉินสารเคมีชนิดบนโต๊ะหรือ Tabletop Exercise นะคะ ที ที เอ็กซ์ เตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ในการรับมือกับเหตุฉุกเฉินค่ะโดยทางด้านนายเอกพัฒน์วังสุวรรณนะคะรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานเปิดการประชุมฝึกซ้อมแผนระงับเหตุฉุกเฉินสารเคมีชนิดบนโต๊ะภาวะฉุกเฉินเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายแผนการสนับสนุนการปฏิบัติงานในภาวะฉุกเฉินหรือสปชสิบนะคะส่วนงานสารเคมีและวัตถุอันตรายภายใต้โครงการระบบการบริหารจัดการความปลอดภัยเพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินจากสารเคมีในโรงงานในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกโดยมีนายพงพลยอดเมืองเจริญค่ะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและโฆษกกระทรวงอุตสาหกรรมนางสาวทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์หัวหน้าคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและนางสาวชนกนันท์สุภสิรินะคะคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายเอกนิธิรมยานนท์ผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมสังเกตการณ์ค่ะและมีนายเดชาจาตุธนานันท์นะคะผู้ตรวจสอบราชการกระทรวงอุตสาหกรรมนายบวรสัตยาวุฒิพงศ์ผู้อำนวยการกองส่งเสริมเทคโนโลยีความปลอดภัยโรงงานกรมโรงงานอุตสาหกรรมเข้าร่วมในการฝึกซ้อมในครั้งนี้นะคะณห้องประชุมอกสามชั้นสามสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและห้องประชุมห้าศูนย์ห้าชั้นห้ากรมโรงงานอุตสาหกรรมและโรงแรมรัตนชนจังหวัดชลบุรีผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ซึ่งการประชุมการฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่มีความรู้และพร้อมที่จะรับมือเมื่อสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นเกี่ยวกับสารเคมีนะคะแล้วก็วัตถุอันตรายต่างๆได้มีการซักซ้อมความเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานเตรียมความพร้อมในการประสานความร่วมมือข้อมูลและทรัพยากรเพื่อให้สามารถปฏิบัติตามแผนการสนับสนุนการปฏิบัติงานในภาวะฉุกเฉินหรือสปชสิบตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีทีมงานที่ปรึกษาบริษัท เอ็น พี ซี Safety and Environmental Service จำกัดให้คำแนะนำนะคะในการฝึกซ้อมและมีผู้แทนจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติกรมควบคุมมลพิษสำนักนโยบายและแผนกลาโหมกรมควบคุมโรคกรมอนามัยกองสาธารณสุขฉุกเฉินกรมวิทยาศาสตร์บริการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมซักซ้อมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นการจัดฝึกซ้อมนะคะ ก่อนที่จะเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆขึ้นมาค่ะ ก็เป็นการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุนะคะ เกี่ยวกับสารเคมีชนิดบนโต๊ะค่ะ และสุดท้ายในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังครับ เป็นเรื่องราวในส่วนของการเข้าร่วมกลุ่ม บริกส์ นะคะ โดยประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการเพิ่มบทบาทของประเทศในเวทีระหว่างประเทศในการสมัครเข้าเป็นสมาชิก สอง กลุ่มภาคีเศรษฐกิจที่มีบทบาทสำคัญ ทั้งกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ หรือว่ากลุ่ม บริกส์ เนี่ยนะคะ แล้วก็องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา หรือ โอ อี ซี ดี นะคะ ซึ่งเข้าสู่กระบวนการเป็นสมาชิกของทั้งสองกลุ่มค่ะ โดยการประชุมผู้นำกลุ่ม บริกส์ นะคะ ที่เมืองคาซานประเทศรัสเซียมีมติรับ สิบสาม ประเทศ เข้าสู่กลุ่มในฐานะชาติพันธมิตรนะคะ เพื่อปูทางสู่การเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบในอนาคต รวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ โดยทางด้านนายสมชายภัคพาสวิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐกิจและการเมืองนะคะ ก็บอกว่ากลุ่ม บริกส์ เนี่ยถือเป็นข้อตกลงที่เพิ่งจะหารือระดับพหุภาคี จึงถือว่ายังไม่ได้รวมกลุ่มกันแน่นแฟ้น และบางประเทศเข้าร่วมโดยกำหนดเงื่อนไขไว้เนี่ยทำให้ยังไม่มีข้อตกลงนะคะในภาพรวมที่เป็นเอกภาพออกมา โดยการเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม บริกส์ ของไทยเราเนี่ยจะได้ประโยชน์ทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกนะคะ กลุ่ม บริกส์ นะคะ ถือเป็นการรวมกลุ่มของประเทศที่ถูกสหรัฐกดดันทางการเมืองหรือเศรษฐกิจ ซึ่งจะกำหนดข้อตกลงใหม่ที่ริเริ่มโดยบางประเทศ เช่น การกำหนดระบบการเงินดิจิทัลผ่านโทเค็น การทำการค้าผ่านเงินสกุลใหม่นะคะ ซึ่งไทยเองเนี่ยก็เข้าไปศึกษาทิศทาง และนำมากำหนดนโยบายที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ ในส่วนที่สองนะคะ ที่ไทยจะได้ประโยชน์เนี่ยก็คือการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับประเทศสมาชิก โดยกลุ่ม บริกส์ ค่ะ ได้มีการตั้งธนาคาร บริกส์ Bank นะคะ ที่เป็น New Development Bank เพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็กู้ยืมให้กับสมาชิก ด้วยเงื่อนไขดอกเบี้ยผ่อนปรนให้กับประเทศสมาชิกค่ะ ทั้งนี้แม้ว่าจะมีวงเงินไม่มากนะคะ เมื่อเทียบกับกองทุนอื่นในลักษณะเดียวกัน โดยคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนลักษณะเดียวกัน ซึ่งต้องดูว่าการขยายมากขึ้นในอนาคตเนี่ยจะมีหรือไม่ และมีเงื่อนไขอย่างไรนะคะ สำหรับการกู้ยืมเงินของประเทศสมาชิก ซึ่งไทยก็อาจจะได้ประโยชน์ในอนาคตด้วยต่อมาในส่วนที่สามค่ะ ความช่วยเหลือกลไกทางการเงินแบบใหม่ที่จะวางกลไกการเงินแบบใหม่ แบบไม่พึ่งพิงระบบการเงินแบบเดิม ซึ่งกลไกในลักษณะไม่พึ่งพิงระบบ Swift Currency นี้นะคะ โดยรัสเซียเนี่ยก็พยายามพัฒนาขึ้นและขยายไปใช้ให้กับประเทศอื่นด้วยในส่วนของประโยชน์จากเรื่องที่สี่ที่ไทยจะได้รับเนี่ยนะคะ ก็คือประโยชน์ที่ไทยจะได้รับการเจรจาและทวิภาคีกับประเทศสมาชิกกลุ่ม บริกส์ ซึ่งการเข้าร่วมก็จะทำให้ไทยเนี่ยมีโอกาสในการเจรจาทวิภาคีกับประเทศที่เป็นตลาดใหม่ของไทยในอนาคต อย่างเช่นแอฟริกาใต้ได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็มีข้อที่ไทยจะต้องคำนึงถึงในการเป็นสมาชิกกลุ่ม บริกส์ เหมือนกันนะคะ เช่นการที่สหรัฐเองเนี่ยมองไทย เมื่อสมัครเป็นสมาชิกในขั้วนี้ สหรัฐก็จะมองไทยว่าจะเป็นมิตรหรือไม่ เพราะว่ามีนโยบายในการผลิต แล้วก็การจัดหาจากประเทศที่เป็นพันธมิตรทางภูมิศาสตร์ ซึ่งจะกีดกันประเทศที่สหรัฐไม่มองว่าเป็นพันธมิตรจากความร่วมมือทางเศรษฐกิจค่ะ โดยเฉพาะหากโดนัลด์ทรัมป์นะคะชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ก็จะมีนโยบายชัดเจนค่ะว่าจะตัดความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศที่แบนเงินดอลลาร์ของสหรัฐด้วยค่ะ เรื่องที่สหรัฐจะตั้งคำถามนะคะว่าไทยเอ็นเอียงเข้ามหาอำนาจกลุ่ม บริกส์ เป็นไปได้ไหม เพราะว่าแม้ว่าจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นกลาง แต่หากเขามองว่าเราเป็นอีกฝ่ายจะปฏิบัติต่อเราเนี่ยอย่างไรนะคะจะปฏิบัติกับเราเนี่ยเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะต่อมาในเรื่องที่สหรัฐจะตั้งคำถามว่าไทยเอ็นเอียงเข้ามหาอำนาจกลุ่ม บริกส์ เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าแม้ว่าจะบอกว่าเราเป็นกลางแต่หากเขามองว่าเราเป็นอีกฝ่ายนึงเนี่ยก็จะปฏิบัติต่อเราในอีกแบบนึงด้วยนะคะสำหรับการสมัครเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี ของไทยค่ะ ถือว่าจำเป็นนะคะ เพราะว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานทางการเงิน และการลงทุนให้เป็นสากล ซึ่งหลายมาตรฐานที่นานาชาติยอมรับนั้นเนี่ยนะคะ โอ อี ซี ดี นะคะ ก็มีบทบาทสำคัญในการกำหนด เช่น ธรรมาภิบาล ภาษีนิติบุคคลขั้นต่ำทั่วโลกหรือ Global Minimum Tax นะคะ รวมทั้งมาตรฐานการค้าการลงทุน ซึ่งการที่ไทยเป็นสมาชิกจะได้เรียนรู้และร่วมกำหนดมาตรฐานในอนาคตด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากไทยต้องการเปิดตลาดการค้าในภูมิภาคและตลาดเกิดใหม่ ก็จะต้องไม่ละเลยในส่วนของการเจรจาการค้าที่สำคัญสองส่วนส่วนแรกนะคะก็คือข้อตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของไทยและสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นะคะ ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จ ต่อมานะคะในข้อที่สองค่ะ ความตกลงแบบครอบคลุม และการก้าวหน้าสำหรับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกหรือ ซี พี ที พี พี ซึ่งครอบคลุมหลายประเทศและก็เกี่ยวข้องกับการเปิดตลาดการค้าจากอาเซียนขยายไปยังประเทศอื่นได้และนั่นก็คือในส่วนของรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับประเทศกลุ่ม บริกส์ ค่ะ ซึ่งไทยเนี่ยก็อาจจะมีการได้ประโยชน์เมื่อเข้ากลุ่มนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคบางประการเช่นกัน ก็จะต้องดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะดำเนินการไปในทิศทางไหนค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา พิรมภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย ขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน กองบัญชาการกองทัพไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ณ วัดสร้อยทองพระอารามหลวง แขวงบางซื่อ เขตบางซื่อ กรุงเทพ โดยขอเชิญร่วมทำบุญกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยได้ที่ กรมการเงินทหาร หรือบริจาคโดยตรง ผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน สาขากองบัญชาการกองทัพไทย ชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย เลขบัญชี หนึ่งห้าเจ็ด สอง ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งเก้า หก หรือณพระอารามหลวงในวันพิธี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า หกสามหกเก้า
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย